ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะกับ ไอ พี Talk
ค่ะ
อะไรนะมา
มาเย่มาแลกกับไอพีทอกนะคะ
ค่ะ วันนี้ก็มาพบกับเช่นเดิมนะคะ พี่บัวพิมรดามีวงศ์แล้วก็น้องอ้อม
พรหมปริยะจันใหม่ค่ะ
แต่มีเพิ่มขึ้นอีกหนึ่งท่านก็คือเป็นนักประดิษฐ์ของเรา วันนี้ได้รับเกียรติจากรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์กนกพรสังขรักษ์ค่ะ นักประดิษฐ์ที่มาร่วมแชร์กับเราสวยๆน่ารักคนนี้
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ
ก่อนอื่นต้องต้องขอบอกว่ายินดีมากแล้วก็ดีใจด้วยที่ทางสถาบันวิจัยพี่บัวน้องอ้อมเชิญมาเป็นเกียรติในวันนี้เป็นแขกรับเชิญคนแรกด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะใช่
หวังว่าจะมีคนต่อต่อไปเพราะเป็นรายการที่ดีมากเลยขอบคุณที่
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณที่ที่คิดถึงกันนะคะแล้วก็ยินดีมากเลยค่ะที่มาเป็นแขกรับเชิญคนแรกให้เลยในวันนี้นะคะ
เป็น นักประดิษฐ์ของมอทักษิณซึ่งตั้งแต่เริ่มทำงานไอทีมาเลยปีห้าเก้าเนาะอาจารย์ต่ายก็ติดตามเรามาแล้วก็ยื่นคำขอมาเรื่อยๆเท่าที่เราเช็คเนาะอ้อมเป็นอาจารย์ที่มีคำขอ
เยอะ
ยื่นเป็นอันดับหนึ่งของมอทักษิณนะคะอาจารย์มีถึงสิบห้าคำขอแล้วก็แกรนไปแล้วสามสี่คำขอ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ สี่
สี่
อ่า
คำขอ
คำขอนะคะ
ตกไม่ได้เจ้าของเขามาอ่าทีนี้
สี่คำขอ
ไหนๆก็เริ่มแล้วรู้สึกที่อยู่เหมือนกันที่มาดิวแล้วก็ทำงานวิจัยต่อยอดร่วมมีมีแนะนำหรือว่ามีเสนอขายเสนอขายช่วงนี้ให้เสนอขาย
โอ้อันนี้ hard sell เลยเหรอคะ
อ่าได้ได้ได้
อ๋อคือคือจริงๆจริงๆเอ่องานวิจัยของตัวเองเนี่ยจะเป็นเชิงเทคโนโลยีชีวภาพสิ่งแวดล้อมนะคะเช่นเช่นผลิตไบโอดีเซลจากเอนไซม์อะไรอย่างเงี้ยนะคะ
อืม
ซึ่งอันเนี้ยจะทำร่วมอยู่กับวิสาหกิจชุมชนยะลาไบโอดีเซลนะคะ
อื ม
แล้วก็จะมีพวกเกี่ยวกับที่ที่ที่ตอนนี้มีมีความสนใจถามเข้ามาก็คือสารหล่อลื่นชีวภาพเพราะปกติสารหล่อลื่นอ่ะมันผลิตจากปิโตรเคมีย่อยสลายไม่ได้ใช่ไหมคะแต่ของเราอ่ะย่อยสลายได้ในธรรม้ชาตินะคะมีมีมีถามกันเข้ามาตรงนี้มีมีโรงงานถามเข้ามายอมรับตรงๆเลยแต่ว่านักวิจัยไม่ว่างให้รายละเอียดค่ะ
อ๋อ ค่ะ โอ
แต่ว่าอันนี้แต่ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวต่อไปก็จะมีเจ้าหน้าที่อาจจะส่งต่อส่งต่อเพราะว่าอย่างที่บอกว่าเออเป็นอาจารย์ก็ต้องมีภาระงานหลายด้านนะคะพอแบบเออบางทีซาบซึ้งค่ะที่สนใจเข้ามาแต่ไม่มีเวลาจริงๆค่ะแต่ว่าถ้ามีเจ้าหน้าที่มาช่วย
เดี๋ยวช่วยเดี๋ยวเราช่วย ใช่ใช่เข้าใจอืม
support อาจารย์ตรงนี้อาจารย์ว่า
อืม
เป็นอีกข้อเสนอแนะที่อาจจะไปสู่สวพนะคะคือ
ใช่ค่ะ ได้ ได้
คือช่วยขายด้วยช่วยขายช่วยขายด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะช่วยอำนวยความสะดวกให้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ ขายต่อพฤศจิกายนนี้เราจะมีเจ้าหน้าที่ licensing
อ่า
อ่าเจ้าหน้าที่อนุญาตให้ใช้สิทธิ์ค่ะเข้ามาคุยเลยใครเอกชนหรือท่านไหนสนใจฟังอยู่โทรเข้ามาที่สถาบันวิจัยและพัฒนาหรือโทรมือถือ ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า สี่ ศูนย์ เจ็ด ส ศูนย์สี่ ได้เลยนะคะ มีข้อมูลอยู่ในเพจอยู่แล้ว หรือจะโทร
ใช่
ศูนย์ เจ็ด สี่ หก ศูนย์ เก้า หก ศูนย์ ศูนย์ ต่อ เจ็ด สอง ห้า สาม มาที่เราได้เลย
ภายใน
ยินดีช่วยอาจารย์ต่ายค่ะ เดี๋ยวพฤศจิกาเรามีเจ้าหน้าที่เพิ่มขึ้นที่อาจารย์ต่ายพูดให้เมื่อกี้เจ้าหน้าที่อนุญาตให้ใช้สิทธิ์กำลังจะมา
แล้วก็แล้วก็ไม่ไม่ต้องกลัวว่าขายแพงเพราะเคยเคยมาถามเคยมีเคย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 มีโรงงานสนใจแล้วก็ก็ก็จะดีลกันแล้วเนี่ยแหละค่ะแต่ว่าพอดีช่วงนั้นตัวเองก็สอนเยอะอะไรต่างๆเคยเคยถามพี่โบว่า
อ่าถูกค่ะ เออเออเออ ค่ะค่ะ เออ
ขายแพงไหมพี่โบบอกว่าในบางกรณีเนี่ยมหาวิทยาลัยอาจจะให้ใช้ฟรีใช่ไหมคะคือถ้าไม่ถูกแก้ได้นะคะแต่ว่า
ถูกค่ะ ถูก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 
อ่ารู้สึกว่า
มาดีลกัน
อ่ามาดีลกันได้เลย
เราอยากช่วยสังคมมากกว่างานวิจัยเราเราอยากเอาไปสู่ชุมชน
ค่ะ
อยากไปสู่สังคม อยากให้ไปใช้ได้จริง อันนี้คือวัตถุประสงค์ของของของการทำงานสิทธิบัตรอนุสิทธิบัตรด้วย
อืม
แล้วก็การทำงานวิจัยของมหาวิทยาลัยทักษิณด้วยนะคะ สนใจเข้ามาได้เลย
อืม
เทสก่อน ใช้ดีแล้วค่อยบอกต่อ <laughs> เออประมาณนั้นเนาะอาจารย์ต่ายเนาะ
อ่าเห็น นะนะไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวค่ะนี่พูดพูดถึงภายนอกด้วยเผื่อที่จะเข้ามานะคะ
อ่ะ ได้ได้ได้